เครื่องบินตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารของยุโรป และในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้กลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ได้นำเข้าและปรับปรุงเครื่องบินรุ่นนี้เพื่อใช้ในภารกิจทางอากาศ ทั้งในด้านการโจมตีการลาดตระเวนและการป้องกันอาณาเขต ตอร์นาโด ไอ ดี เอส Interdictor Strike และ Tornado เอ ดี วี Air Defense Variant เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ สอง ที่นั่ง พัฒนาร่วมกันโดย สาม ประเทศ คือเยอรมนี สหราชอาณาจักร และอิตาลี โดยมีบริษัทพานาเวียแอร์คราฟต์ จี เอ็ม บี เอช เป็นผู้ดูแลหลักเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้งานมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงมีบทบาทอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ ประเทศไทยตัดสินใจนำเข้าตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี เพื่อยกระดับความสามารถของกองทัพอากาศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งด้านการป้องกันภัยทางอากาศและการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง การปรับแต่งใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องบินรุ่นนี้ โดยเฉพาะในด้านอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินตอร์นาโด ไอ ดี เอส มีหน้าที่หลักในการโจมตีทางภาคพื้นดิน มีความสามารถในการบินต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ข้าศึก โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิด ทั้งระเบิดนำวิถีระเบิดธรรมดา และจรวดนำวิถีมีระบบควบคุมภารกิจที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ตอร์นาโด เอ ดี วี ได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ มีเรดาร์ระยะไกลที่สามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกจากระยะไกล และติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะไกลอย่าง Skyflash หรือ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ทำให้สามารถควบคุมพื้นที่อากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก ตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ของไทยได้รับการอัปเกรดระบบอาวุธใหม่ มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่รองรับกับการปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของไทย เช่น Gripen และ เอฟ สิบหก รวมทั้งมีระบบป้องกันตัวเองจากอาวุธนำวิถีที่พัฒนาโดยบริษัทของไทยเอง เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดสอง สามารถขึ้นบินได้ในระยะสั้นและปฏิบัติภารกิจในภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยเฉพาะในภาคเหนือและตะวันตกของไทย ซึ่งมีภูเขาและป่าไม้มากตอร์นาโดสามารถบินในระดับต่ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี คือปีกแบบปรับมุมได้ Variable Sweep Wing ที่สามารถเปลี่ยนองศาของปีกขณะบินเพื่อให้เหมาะกับภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบินด้วยความเร็วต่ำในระยะประชิด หรือบินเร็วเพื่อเข้าสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยได้ทำข้อตกลงกับประเทศในยุโรปเพื่อส่งมอบเครื่องตอร์นาโดที่ผ่านการปรับปรุงใหม่โดยมีวิศวกรและช่างเทคนิคชาวไทยได้รับการฝึกอบรมในยุโรปเป็นเวลาหลายเดือน ก่อนจะกลับมาร่วมกันดูแลระบบบำรุงรักษาในประเทศไทย ซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ภายในกองทัพอากาศไทยอีกด้วย การฝึกอบรมของนักบินตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ก็มีความเข้มข้นมีการจำลองสถานการณ์รบในสภาพอากาศและภูมิประเทศแบบต่างๆ รวมทั้งการทำงานร่วมกับหน่วยรบพิเศษและฐานทัพต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่านักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากภารกิจรบแล้วตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ยังสามารถใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการลาดตระเวนการส่งสัญญาณเตือนภัยการสำรวจพื้นที่ประสบภัยธรรมชาติ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประเทศไทยที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้ง การเข้าประจำการของตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ทำให้กำลังทางอากาศของไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และสามารถประสานการทำงานกับพันธมิตรในภูมิภาคได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ความไม่แน่นอนด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านยุทธศาสตร์ตอร์นาโดสามารถเป็นทั้งกำลังรบแนวหน้าและกำลังเสริมในการรับมือกับภัยคุกคามจากเครื่องบินรบสมัยใหม่ของศัตรู มีความสามารถในการตอบโต้ด้วยจรวดนำวิถีทันสมัย และสามารถบินในสภาพที่ระบบเรดาร์ธรรมดาไม่สามารถตรวจจับได้ ประเทศไทยยังได้จัดแสดงตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ในงานแสดงอาวุธและเทคโนโลยีการบินระหว่างประเทศ ซึ่งได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชีย โดยมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตร ทั้งในด้านการสื่อสารการซ่อมบำรุงและการอัปเกรดระบบเครื่องยนต์ การที่ตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในปี สองพันยี่สิบหก เป็นผลมาจากการดูแลรักษาที่ดีและการอัปเกรดระบบอย่างต่อเนื่อง เช่นการเปลี่ยนแปลงระบบเรดาร์ให้เป็น AESA Radar หรือการเสริมระบบเตือนภัยด้วยเทคโนโลยี ไอ อาร์ เอส ที ในมุมของประชาชนไทย เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศและการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่นโดรนติดอาวุธหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์กลายเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมรับมือ กองทัพอากาศไทยได้วางแผนปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบพิเศษ เช่นหน่วยคอมมานโดทางอากาศเพื่อใช้ตอร์นาโดในภารกิจพิเศษทั้งในประเทศและนอกประเทศโดยเน้นการส่งกำลังเข้าโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ในระยะเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีแผนการผลิตชิ้นส่วนและอะไหล่ตอร์นาโดภายในประเทศเพื่อลดต้นทุนการนำเข้าและสร้างความมั่นคงในระยะยาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลไทย ในอนาคตอาจมีการพัฒนาตอร์นาโดรุ่นใหม่ภายในไทยโดยใช้ฐานเทคโนโลยีที่ได้จากการศึกษาระบบของตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ร่วมกับเทคโนโลยีจากพันธมิตรเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตเครื่องบินรบแบบไฮบริดของตนเอง เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นในภูมิภาคตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ยังคงได้เปรียบในหลายด้านเช่นความสามารถในการรบในทุกสภาพอากาศ ระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและการประสานกับระบบการรบร่วม Network Centric Warfare ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือสำหรับการทูต การฝึกซ้อมร่วมการสร้างพันธมิตรทางทหารและการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น การมาถึงของตอร์นาโด ไอ ดี เอส เอ ดี วี ในไทยในปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการเข้าสู่ยุคขององค์การป้องกันประเทศแบบดิจิทัล ที่ไม่เพียงแต่เน้นกำลังรบแต่ยังเน้นการพัฒนาองค์ความรู้และการใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง